Let it go, let it go, can't hold it back anymore. Let it go, let it go, turn away, slam the door. And I will always love you. อุ้ย เอาใหม่ชี้เอาใหม่สิ Let it go, let it go, can't hold it back anymore. Let it go, let it go. <laughs> And and ให้ดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย And I will always love you. เฮ็ดอี โอ้จักเฮ็ดอีหยังโอ้ อาบะชิบะ อารมณ์พัดตึง พัดตึงภูกระดึง เอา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 เดี๋ยวขาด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  อ๋อเดี๋ยวมันฉีขาดแล้ว อารมณ์พัดตึงสิลมพัดตึง พัดตึง พัดตึงภูกระดึงผู้บ่าวเมืองเลย จึงจำคำอายไม่เอ่ย ผู้บ่าวเมืองเลย แต่บ่คิดลืมกัน ลมพัดตึง พัดตึง พัดตึง ตึง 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 ฮบปักกำลังสไตล์ฮบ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 เอ้ sexy lady and I เอาเอาเอาไอสกอนจะฝ่าไปลมพัดตึง เอาเพลงฝรั่งก่อนลูก ลมพัดตึงตึง พัดตึง พัดตึงมาขึ้นลองบ่เป็นวะลมพัดตึง เอาตึง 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 <laughs>